เฮ้ยชาลี เจ้าของช่องมันกลับมาอัดเกมนี้ครั้งหนึ่งแล้ว รู้สึกยังไงบ้างอะ รู้สึกว่าก็ดีนะ แต่ว่าที่เขาหายไปเพราะอะไรล่ะ นั่นสินะเราไปฟังคำตอบกันเถอะ <coughs> เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MeParnNoob เหมือนเดิมนะครับ และในวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Eyes The Horror Game ซึ่งขอโทษที่หายไปนานด้วยนะฮะพอดีว่าผมไป บวชเป็นสามเณรภาคฤดูร้อนนะครับ นะ ก็บวชประมาณ 15 วันครับ แล้วก็กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาอัดเกมนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมไม่ได้แบบอัดมานานแล้วโอเค ผมว่าผมจะไม่ลืมวิธีการเล่นนะครับของเกมนี้ไปก่อนนะแต่ไม่เป็นไรครับ ก็วันนี้เรามาในบทเสริมนะครับ บท2รุม1 2เท่าของความน่ากลัว2เท่าของความท้าทาย ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ กับทั้งกระสือและชาลีออกไล่ล่าในด่าน ซึ่งลืมบอกครับด่านที่เราจะมาเล่นในวันนี้นะครับผมเริ่มเป็น คฤหาสน์ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเบสิกสุดๆละนะครับถ้าไปเล่นด่านโรงเรียนนี่ผมว่าไม่รอดนะครับ อย่าถือสาอะไรผมเลย ไม่รอดอยู่แล้วโอเค ก็ก่อนที่เข้าไปรับชมก็ขอคนละใจ คนละแชร์ แล้วก็คนละซับกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย เอาละครับ เริ่มเกมมาเรียบร้อยนะครับ โอ้ยบรรยากาศนี่ชวนคิดถึงเลยนะครับ แบบ feel good มากๆ กดสิ แล้วไม่กดล่ะ ไม่กดให้เยี่ยมเลย โอ้ยแต่ผีมาไวมากเลยอะ แป๊บเดียวก็มาละ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น อย่าเพิ่งมาตอนนี้สิ อ๋อ ว่าละ ทำไมมันมาไวแปลกๆ ผีชาลีอยู่ตรงห้องนั้นครับ กดดูก่อน มีเปล่า โอ้แต่ผมว่าด่านนี้น่าจะเป็นหนึ่งในด่านที่ยากมากๆเลยแหละ เพราะเราต้องรับมือผี2ตัว ผีแต่ละตัวก็น่ารำคาญทั้งนั้น โดยเฉพาะไอ้ผีชาลีเนี่ยผมจะไม่ชอบเป็นพิเศษอยู่ละ โอ้ ดูผีก่อน อ๋อนี่ไงเราสามารถดูสองฝั่งได้ โอ้โหแล้วผมจะแยกออกยังไงเนี่ย ไปอยู่ในห้องนี้ก่อน นะ โอเคมันจะลงมาชั้นล่าง ชาลีลงมาล่าง no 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 แฮ่ไม่ได้แอมหรอกไอชาลี พี่ก็ซื้ออยู่ชั้นใต้ดินฮะ เพราะงั้นสบายใจ นะครับ ผีชาลีมันเดินช้านะครับแต่ว่ามันเดินทะลุได้ครับมันเจอตัว หรือเปล่าอ่ะ โอเคมันอยู่ชั้นใต้ดินหมดเลย รีบเข้าห้องเร็ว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  ไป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  yes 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 โอเค โอ้ยได้พึ่งได้5เองเอามาเยอะๆหน่อยสิไม่อยากลงไปชั้นใต้ดิน บอกเลยนะครับผมไม่อยากลงไปชั้นใต้ดินสุดๆเลย โอเคมันมากลาง เก็บดวงตาอีกดวงหนึ่งไว้ฮะเพราะว่าเราจะต้องใช้นะครับ แล้วก็ติด speed boost speed ขึ้นไปเลย โอ้มีตัวหนึ่งอยู่ล่างครับ มันเดี๋ยวรอมันลงมาก่อน ชิดละผมไม่มีดวงตา no โอ้แล้วผมเผลอใช้โอ้ตาย กระสือมาถ้ามันมีเสียงร้องอะไรแบบเนี้ย ผมว่ากระสือมาแน่นะครับ ไปไปเสี่ยงเสี่ยงต้องเสี่ยงครับไม่เสี่ยงต้องเสี่ยง Oh my god holy shit no อย่ามานะเฟ้ย no ฮะอย่าเข้ามานะ ปกติมันทะลุนะ แต่ทำไมครั้งนี้มันไม่ทะลุมาหาเรา ไม่เข้าใจโอ้ดีแล้วโอ้โอ้ ผมน่าจะดูถูกไม่ได้ละ อ๋อ ดูถูกไม่ได้แล้วฮะ ไปยังโอเคไปแล้วก็ไปครับ ทีนี้ผมหาก่อน หาของก่อน จะขึ้นมาชั้นบนแล้ว รีบ ไปห้องนี้ไปห้องนี้มันต้องเยอะ yes โอ้ โคตรน่ากลัวเลยแม่ม ยิงมาสองตัวยิ่งน่ารำคาญจะจัดเลย แล้วเราแบบเราต้องระแวงว่ามันจะมาห้องไหนเพราะมันมี2ห้องเราไม่สามารถเดาได้ ก็คือแบบโอกาสประมาณ ไม่ครึ่งในครึ่งอะประมาณ1 ใน 4มั้งที่ผีมันจะอยู่ในห้อง2ห้องซึ่งเราต้องเดาให้ได้ เกลียดสุดๆเลย ไปยังโอเคไปแล้วก็ มาหาต่อฮะนี่ โอเคใช้กุญแจ ดีละ โอเคตัว ไม่อยู่แล้วโว้ย ไม่อยู่แล้วไม่อยู่ อ๋อโอเครอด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  ผมรอด I'm survived it แต่ครั้งนี้เราเก็บได้เยอะ โอ้โหแต่มันขาดแค่แบบนี้น้องๆอ่ะ โอเค โอ้ไม่มี shit โอ้อันนี้มีหนึ่ง โอ้เยี่ยม เยี่ยมจริงๆแล้วห้องไหนวะ นึกก่อน เราต้อง โอ้โหต้องลงไปชั้นใต้ดิน แล้วบอกเลยนะไอ้ตรงชั้นใต้ดินนี่มันเป็นอะไรที่แบบยากมาก โอ้ สวยละ มาเตรียมสปีดให้พร้อมก่อนผมขอนึกก่อนว่า มันเหลือห้องไหนมั่งเพราะผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันฮะ ดวงตาก็มีแค่เดียวด้วย พลาดไม่ได้นิดเดียวนี่คือจบเฮเลยนะ พลาดอะไรต้องไงไป ตรงไหนวะ ไปเราผมว่าเราต้องวาร์ปแล้วแหละ3 2 1 มาแล้วห้องที่ผมเกลียดสุดๆ มันเป็นห้องที่ผมไม่ชอบเลย เกลียดแบบเกลียดสัสๆเลย ไหนวะ ถุง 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 เฮ้ยถุงหายากจังนะ อ๋อนี่ไงโอเค รอ ผีอยู่ตรงชั้น2โอเคได้ถ้าวิ่งไปตอนนี้น่าจะได้อยู่ ดูก่อนดูก่อน มาแล้ว ลงมาไหมวะ ไปแล้วโว้ยฮู yes โอเค ผ่านแล้ว ใช้เวลาไป8นาที เอ้ย8นาทีกับอีก1วิอ้ายโอ้โอ้โหได้กลับมาเล่นนะครับ รู้สึกว่ามันค่อนข้างกดดันนะ แบบซอมไอตัวผีอะมันจะมาฝั่งไหนเราไม่รู้ไง คือเราแบบ เราทำได้แค่แบบ เราต้องเดาอะว่า เอ้ย ผีตัวเนี้ยมันจะมาฝั่งไหน เราไม่สามารถเดาได้เลยเว้ย แบบโหโคตรยากบอกเลยยากมาก ท้าทายมากเยี่ยมเลย ก็ดีครับ ส่วนตัวนี่ถือว่ายากนะ แต่ว่าเราน่าจะดวงดี ส่วนอีกส่วนหนึ่งอะที่ทำให้ผมผ่านเร็ว เพราะว่าดวงดีนั่นแหละ ดวงดีเจอถุงนะครับ ตั้งแต่ต้นเกมประมาณ4มั้งจะไม่ได้จำไม่ผิดแล้วนะ และเราไม่เจอแบบผีลงมาด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของเรานะครับ ก็นะครับ ก็คงมีเท่านี้แหละนะครับผม ซึ่งขอโทษด้วยที่มันสั้นไปนะครับ เอาละ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละใจคนละแชร์คนละซับอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เจอกันใหม่ครับทุกคน สวัสดีครับ